ตายละ
ยากจังเลยอ่ะ
ดีไซเนอร์ภาษาอะไรวะมึงไม่ตามดาราเลยเหรอ
Botanica Official ค่ะ
ไอ จี มันคือที่ random ของผม
คนทำงานนะครับ เห็นอะไรก็เป็นงานไปหมด
TikTok ผมอะมันคือตัวตนผม แล้วก็เรียงร้อยมันเป็นตัวของตัวเอง
ชอบดูไลฟ์สไตล์ของบอย บอยแบ็กเนี่ย
ชอบ Schiaparelli คือเราชอบงาน craft เนี่ยเราก็เลยชอบดูอะไรแบบนี้
คนที่เราตามไม่ใช่คนในวงการแฟชั่นเลยนะบางทีก็เป็นพระ บางทีก็เป็น artist บางทีก็เป็น architecture
ตามนาการ่าเนี่ยฮะ <laughs> ว่าจะได้หันกลับไปดูว่าเราทำเสื้อผ้าอะไรมาแล้วมั่ง
จริงๆ เมื่อกี้พี่นั่งสองชื่อเดี๋ยวขออ่านชื่อก่อนนะ Iris Apfel ตอนนี้เขาอายุ หนึ่งร้อยสอง ปี แต่เขาจะมีsignature ของเขาทุกครั้ง
พวก street photo ต่างๆ เขาอะคิดมาแตกต่างจากสิ่งที่ในแบบฉบับมันจะเป็น
ยูยูมาซูอิอะค่ะเหมือนเขาซื้อ Painkiller ใส่ match กับอะไรบางอย่างที่เราไม่คิดมาก่อนว่ามันจะใส่ได้แล้วมันออกมาสวย
ชอบดูดีกว่าชอบดูการ mix and match ที่มันมีความ contrast แล้วก็ไม่ชอบอะไรที่มันดูสุดโต่งมาก
ก็อยากจะฝากให้ทุกคนมาติดตาม BIFW ครั้งนี้นะคะ ไม่อยากให้เป็นคำจำกัดความเนี้ยว่าแฟชั่นไทยไปถึงไหนแล้ว อยากให้เหลือแค่แฟชั่นเพื่อจะ inspire ใครหลาย ๆ คนให้ create อะไรที่สวยงาม